นะครับดูก่อนนะครับ ถ่ายใหม่อีกทีหนึ่ง ลองเอากรอบ แกะกรอบออก ถ่ายใหม่ นะครับ ดูช้าๆนะครับดูตัวหนังสือ เนื้อตะกั่วนะครับ ผสมทองคำ ผสมนวโลหะทุกอย่างนะครับ ดูตาท่านดีครับ สุดยอดเลยนะครับจมูก ริมปากนะครับ ดูตาสิครับ เหมือนจริงๆนะครับ ดู ด้านศีรษะหรือว่าหัวนี่ ก็รอยพิมพ์ประกบนะครับ รอยพิมพ์ประกบเดี๋ยวผมจะพลิกด้านข้างให้ดู ถ่ายแล้วก็ไม่เห็นหน้าตรงสักทีผมก็เลยจับตัวนี้ให้นานๆหน่อยให้สักนาที2 นาที นะครับ นี่คอยดูนะครับ นี่นะครับนี่ รอยพิมพ์ประกบนะครับนี่ นูนขึ้นมาคมขึ้นมานะครับนี่คมขึ้นเลยนะครับ นี่นะครับนี่ตรงคอตรงมือตรงวันนี้เนี่ยครับ นี่ลงวันนี้เลยนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ รอยประกบนะครับนี่รอยประกบ เดี๋ยวผมพลิกด้านหลังมาเห็นชัดเจนเลยนะครับนี่รอยประกบ นะครับ ไม่เบลอนะครับเรียวสวยด้วยนะครับนี่ คมๆเลยนะครับนี่ คมๆดูด้านล่างดีครับมีแต่ทอง เดือดนะครับนี่ แล้วประกบลงมาเลยนะครับ นี่ เส้นประกบนะครับเส้นประกบพิมพ์ นะครับนี่เส้นประกบพิมพ์สวยๆเลย ดูให้จะๆเลยนะครับ ดูหน้าดูตานะครับ ดูขอบตาก็ยังติดเลยนะครับขอบตานะครับขอบตา มีเมตตามีขอบตานะครับมีเมตตามีขอบตาเนี่ย นะครับ จมูกดั้งจมูกเล็ก จมูกใหญ่จมูกโด่ง ริมฝีปากนะครับ ซอกคอนะครับเห็นทุกเส้นทุกเอ็นนะครับนี่ ไหปลาร้านะครับนี่ มีทองเดียดขึ้นมานะครับเต็มเลยนะครับนี่ นี่ นะครับนี่ นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้ยหน้าตาดูหน้าตาสิครับนี่ ดูหน้าตาหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพ พิมพ์ฐานเตี้ย นะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์นิยม ปี2482นะครับ80กว่าปีนะครับ82ปี นะครับ ดูที่ครับนี่ ตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือ ตัวหนังสือนะครับ ตัวเดิมนะครับดู หัวดีครับ ดูหัวดีครับนี่ กลมริบเลยนะครับนี่เนี่ยกลมอย่างนี้เลยนะครับนี่เนี่ย นะครับเนี่ย นะครับ นะครับดูดีครับเหรียญหล่อนะครับเนื้อตะกั่ว ผสมนวโลหะผสมทองนะครับ ผสมทุกอย่างเลยนะครับ ดูช้าๆนะครับ โอ้สวยจริงๆนะครับนี่ นะครับ ใน YouTube ผมว่าของผมนี่สวยจริงๆสวย กว่าเพื่อนเขานะครับ ตะกั่วเหมือนกันแต่สวยเหมือนกว่านะครับดูมือท่านดีครับนี่ ดูมือท่านนะครับอันนี้สังกตินะครับที่สังกติ พับลงมา ก็รอยพับนะครับตัวนี้ไม่ใช่แตกนะครับรอยพับ นะครับ มีทองเดียดนะครับมีลาดำด้วยมีลาดำหรือว่าลักดำนะครับ นี่มีลาดำลักดำเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆเลย นะครับดูด้านหลังนะครับดูด้านหลังที่นี่ด้านหลังนี่สุดยอดนะครับ เนี่ยด้านหลัง ดูรอยประกบบนศีรษะบนหัวนะครับพูดง่ายๆบนหัวนะครับเนี่ย พิมพ์ด้านหลังนะครับเนี่ยพิมพ์ด้านหลัง นะครับหัวกบหัวบุบ หัวบุบเป็น อยู่ที่บล็อกนี่ต้องหัวบุบนะครับบล็อกพิมพ์นิยมหัวบุบ พิมพ์คอเล็ก ไม่ใช่คอตึงนะครับไม่ใช่คอใหญ่ นะครับ เนี่ย มีรอยประกบ นะครับเนี่ยรอยประกบสวยจริงๆงามจริงๆนะครับ ลงมานี่ดูสิครับเนี่ย ดูสิครับลงมานี่นะครับเนี่ย ลงมีแต่ทองเดียด เต็มเลยนะครับ ด้านนี้มันก็เหมือนกันนะครับเนี่ยดูสิครับเนี่ย ดูสิครับเนี่ยบนศีรษะนะครับ เนี่ยนะครับเนี่ย ของแท้ต้องดูง่ายๆนะครับไม่ดูไม่ยากนะครับเนี่ย